โอ้โหพ่นควันดำมาอีกแล้ว
Then it's your chance to be ruthless. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get.
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ก็มาพบกับช่องลุงพีสายแบ๊วนะครับ วันนี้ลุงพีก็ขับรถไปทำงานนะคุณผู้ชม ด้วย XSR นะครับ ฝึกขี่แบบชิวๆ นะครับวันนี้ขับแบบสบายนะครับนี่เป็นรถใหม่ของลุงพีนะ เพิ่งได้มาไม่นานเท่าไหร่นะครับเพิ่งได้เมื่อ ต้นเดือนนะครับเพิ่งไปทำเรื่องโอนมานะ วันนี้ก็เลยหัดขับ คลัสเป็นวันแรกนะครับ โอ้โห อาจจะกระตุกกระตักนิดหน่อยนะครั้งแรกเลยแล้วก็อันนี้ ได้มือสองมานะครับ ขี่ดีนะคุณผู้ชมขี่ดีมากนะครับ โอ้ช่วงนี้กำลังหาเสียงนะ
นะครับบัตรสีม่วงนะครับ
ไม่รู้ว่าเสียงลมจะเข้าหรือเปล่านะฮะ
บัตรสีเขียวกาเบอร์29
โอ้ ควันดำปิดปีเลย
พัฒนธรรมหนองปรี พร้อมที่จะ ดูแล
อันนี้ลุงพีก็ ต้องหัดขับดีๆไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยว เช็คในคู่มือแล้วเนี่ยน่าจะใกล้ละใกล้ได้ ถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ วันน้ำปิดปีเลยคุณผู้ชม ตอนนี้ก็ต้องระวังนะฮะคนมีคนข้ามถนนด้วย <laughs> คนแก่นะเนี่ยก็ให้เขาข้ามไปก่อน ไฟแดงนะครับ นี่ลุงพีขับรถไปทำงานนะถ่ายวอล์กไปทำงานด้วยเลยนะครับ เขียวพอดีครับคุณผู้ชม เลาะก่อนละ เฮ้ยเจอเพื่อน XSR เหมือนกัน สีดำนะครับ ไปแล้วไม่ทันแล้วครับ <laughs> เมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิคนะฮะ โน่นก็ไปไม่ไปรอแล้ว เดี๋ยวข้างหลังก็คงเจอพวกใหม่นะครับเราต้องขับขี่ปลอดภัยไว้ก่อน ไปออกทริปไหนกันเอ่ย <laughs> มีกล่องด้วยนะคันหน้าแต่ลุงพี่ไม่ใส่กล่องนะมันดูไม่เท่ แต่คนที่ขี่ไกลๆเขาก็จะมีความจำเป็นนะครับที่จะต้องใช้กล่อง เช้านี้นี่ถนนนี้รถติดมากๆเลยครับ โอ้ยแท็กซี่มาแป๊บนึงเว้ย เขาน่าจะไปมุ่งหน้าไปถนนพระรามเก้าป่ะ จะมุดได้ไหมเอ่ย เอา ไปแล้วไม่ทันแล้วคันหน้าโอ้ โหพ่นควันดำมาอีกแล้ว เกียร์3นะครับ วันเมื่อวานก่อนว่าจะถ่ายคลิปนะฝนดันตกซะก่อนนะครับคุณผู้ชม ไม่ไปแล้ว XIR ไม่รอแล้วละXSR น่าจะมุ่งไปอุ้ยไปไกลนู่นแล้วคันหน้าเขาน่าจะขับไวนะครับ เฮ้ย 27,000 แล้วเหรอวะ ตอนนี้ก็ วิ่งฉิวเลยคุณผู้ชม รอบมาแล้ว วิ่งดีนะครับไม่มีตุกกระตักเลย เออ เกิน เช้านี้นี่อากาศดีมากเลยนะคุณผู้ชมตัวแรกเมื่อวานนะคิดว่าฝนตกนะครับไม่ตกนะ วันนี้ไปทำงานนะครับเมื่อวันก่อนนี้ตกเลยเปียกทั้งตัว <laughs> แล้วแถมขี่มอเตอร์ไซค์ XXR ด้วยนะมันไม่เหมือนพวกคลิกพวกอะไรนะครับคุณผู้ชม โอ้ยเชี่ย สะดุดปิดเลนอะดิ โหเกือบไปแล้วครับ เมื่อกี้คันหน้าพุ่งมาเลยนะคุณผู้ชมมันเป็นถนนแบบ เลนต่างคนต่างไปอ่ะไม่มีจราจรไม่มีอะไรเลยนะครับ เมื่อกี้ตกใจมากเลยนะ รุ่นนี้นี่ไม่มีไอ้นี่นะ ABS เลยนะครับต้องเบรกหรือว่าการใช้ทักษะเบรกต้องระวังมากๆเลยครับคุณผู้ชม ลุงพีก็เจอกับตัวแล้วนะ แต่การทรงตัวดีมากนะครับลุงพีค่อยๆเลียๆเมื่อกี้เกือบแล้วนะคุณผู้ชม มันปัดๆนิดนึงอ่ะ ต้องอันนี้ไม่ขับเร็วละต้องขับระวังมากๆเลย โอ้ ครบกำหนดถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยเดี๋ยวต้องไปถ่ายน้ำมันเครื่องก่อนละ เปลี่ยนกองอีกนะครับ ก็ทยอยเอาดีกว่า 2,000 กว่าละมั้งที่คิดไว้นะครับ มัน 20,000 คู่มือมันเขียนว่า 24,000 นะแต่ลุงพีน่าจะเลยแล้วล่ะ มันเป็นเนินนะคุณผู้ชม มุดยากไหม <laughs> เราต้องลองดูนะ รถเยอะครับเช้านี้แล้วยิ่งเป็นถนน2เลนนะไปหาเสียงอะไรเนี่ย เฮ้ยลก บ้านลกเมืองนะติดป้าย <laughs> สุดจริงๆไอ้พวกนี้ นู่นไง XSR เปล่าเมื่อเช้า ไปไม่ได้ซะละคุณผู้ชม รถติดแน่นเลยคุณผู้ชม <laughs> ถนนนี้ไม่นี้ลุงพีก็พยายามมุดแล้วนะแต่ก็มุดไม่ค่อยจะอันนี้เท่าไหร่ 27,000 โลแล้วเหรอไวมากเลยคุณผู้ชม เมื่อวันก่อนก็วิ่งไปโอรถเนาะวิ่งขึ้นวิ่งล่องนะ ไปไปกลับกลับก็แม่หลายรอบเหมือนกันนะตอนแรกก็ยังเช็คอยู่ตอนแรกรับจากรุ่นพี่มามันตกแค่ 19,000 โลนะครับ 19,000 แล้วตอนนี้มันขึ้นมา 17,000 นี่แสดงว่าวิ่งเยอะเหมือนกันนะเนี่ย นี่รถติดมากนะครับวันนี้แต่ว่าวันนี้บางแล้วบางเส้นก็บางไปนะครับ ถือว่าขับมันเลยนะครับที่สาเหตุที่ชอบคันนี้เนี่ยแล้วตัดสินใจ รีบเอาเลยนี่ไม่ใช่เลยนะครับเพราะว่ามัน ประหยัดน้ำมันมากๆเลยฮะ แล้วก็ทนถึกมากนะครับ เดี๋ยววันนี้ไปถ่ายน้ำมันเครื่องละ <laughs> เกียร์อะไรก็นุ่มหมดเลยนะครับคุณผู้ชม นี่ทางลัดของลุงพี ทางลัดเลยนะครับ พรุ่งนี้ก็วันหยุดพรุ่งนี้เอารถไปถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วครับตัดสินใจละ ปล่อยไว้ไม่ได้นะครับ 2,000 กว่า <laughs> ถ่ายมันเครื่องเปลี่ยนกองนะ ให้ช่างเขาคิดน่าจะเบ็ดเสร็จเท่าไหร่ไม่รู้ศูนย์นะครับ เดี๋ยวเข้าศูนย์สวิตหลังห้องเอา โอ้โหรถเยอะคุณผู้ชม โอ้ยมุดไม่ได้ละมั้ง โอ้ โอ้ยคอมเลนอีกแล้วครับ สวยแล้วคอมเลน เขาขี่คอมเลนมากเลยอ่ะขอหน่อยดิ เขาไม่ให้ไปนะ <laughs> โอ้โห ได้อยู่นะ ตอนนี้ไฟเขียวแล้วฝั่งเราแล้วครับ ไปกลับที่ทำงานลุงพีมี7กิโลนะ7 7 14นะครับไปกลับ แฮนด์ยาวนี่เพิ่งรู้ว่าเป็นครั้งแรกเลยนะครับว่ามุดลำบากมาก <laughs> แต่ทุกอย่างดีหมดนะถ้าวิ่งทางไกลทางตรงนี่ไม่เหนื่อยเลยนะคุณผู้ชม อานาคันนี้ไปละ ขอหน่อยแล้วกัน ไฟเหลืองพอดีครับคุณผู้ชม ฝั่งนู้นปล่อยไฟเขียวมาแน่นอนเลย <laughs> เราก็จะยูเทิร์นนะครับ โอ้มอไซค์ เยอะมากคุณผู้ชม เข้าข้างก่อน <laughs> ขับรถ วันแรกนะลุงพีขับแต่เกียร์อัตโนมัตินะครับ มันก็เลยยังไม่ชินเท่าไหร่นะครับกับรถคันนะ คันหน้านี่อยากกับโอ้โห อาจจะวุ่นวายนิดนึงนะคุณผู้ชมเพราะว่ามันยังไม่ชำนาญนะ ขนาดแต่ว่า มีสิ่งที่ไม่ชอบอยู่เรื่องนึงครับเจ้าคันนี้ก็คือว่ามัน เวลา บีบแต่หาปุ่มแต่นี่มันอยู่ด้านในเลยนะครับมันจะลำบากนิดนึง มันจะไม่เหมือนพวก ตัวใหญ่ๆที่ว่าแต่มันเข้ามือถึงเลยนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงที่ทำงานแล้วคุณผู้ชม บ่ายนี้ต้องไปยืนยันอะไรนะ ATM ธนาคารไปหลายที่อะครับ มันก็ใกล้รอบแล้วไม่ได้ถ่ายเลย โอ้เขาติดลูกคลื่นแล้วคุณผู้ชม <laughs> มีเดือนหน้านะจะออกทริปนะคุณผู้ชมนะ ออกทริปนี่ซื้อมาเพื่อการนี้เลยนะ <laughs> วันนี้ลองเก็บชั่วโมงบินดูนะครับเช้านี้ก็ ทักทายนะ ทุกคนเลยนะครับ โอเค ถึงที่ทำงานแล้ว สะดุดปิดเลนนะดิ โหเกือบไปแล้วครับ เมื่อกี้คันหน้าพุ่งมาเลยนะคุณผู้ชมมันเป็นถนนแบบ เลนต่างคนต่างไปอ่ะไม่มีจราจรไม่มีอะไรเลยนะครับ เมื่อกี้ตกใจมากเลยนะ รุ่นนี้นี่ไม่มีไอ้นี่นะ ABS เลยนะครับต้องเบรกหรือว่าการใช้ทักษะเบรกต้องระวังมากๆเลยครับคุณผู้ชม ลุงพีก็เจอกับตัวแล้วนะ แต่การทรงตัวดีมากนะครับลุงพีค่อยๆเลียๆเมื่อกี้เกือบแล้วนะคุณผู้ชม มันปัดๆนิดนึงอ่ะ ต้องอันนี้ไม่ขับเร็วละมันต้องขับระวังมากๆเลย โอ้ ครบกำหนดถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยอย่าต้องไปถ่ายน้ำมันเครื่องก่อนละ เปลี่ยนกองอีกนะครับ ก็ทยอยเอาดีกว่า 2,000 กว่าละมั้งที่คิดไว้นะครับ มัน 20,000 คู่มือมันเขียนว่า 24,000 นะแต่ลุงพีน่าจะเลยแล้วล่ะ มันเป็นเนินนะคุณผู้ชม มุดยากไหม <laughs> เราต้องลองดูนะ รถเยอะครับเช้านี้แล้วยิ่งเป็นถนนสองเลนนะไปหาเสียงอะไรเนี่ย แหมลก บ้านลกเมืองนะติดป้าย <laughs> สุดจริงๆไอ้พวกนี้ นู่นไง XSR เปล่าเมื่อเช้า ไปไม่ได้ซะละคุณผู้ชม รถติดแน่นเลยคุณผู้ชม <laughs> ถนนนี้ไม่นี้ลุงพีก็พยายามมุดแล้วนะแต่ก็มุดไม่ค่อยจะอันนี้เท่าไหร่ 27,000 โลแล้วเหรอไวมากเลยคุณผู้ชม เมื่อวันก่อนก็วิ่งไปโอรถเนาะวิ่งขึ้นวิ่งล่องนะ ไปไปกลับกลับก็แม่หลายรอบเหมือนกันนะตอนแรกก็ยังเช็คอยู่ตอนแรกรับจากรุ่นพี่มามันตกแค่ 19,000 โลนะครับ 19,000 แล้วตอนนี้มันขึ้นมา 17,000 นี่แสดงว่าวิ่งเยอะเหมือนกันนะเนี่ย นี่รถติดมากนะครับวันนี้แต่ว่าวันนี้บางแล้วบางเส้นก็บางไปนะครับ ถือว่าขับมันเลยนะครับที่สาเหตุที่ชอบคันนี้เนี่ยแล้วตัดสินใจ รีบเอาเลยนี่ไม่ใช่เลยนะครับเพราะว่ามัน ประหยัดน้ำมันมากๆเลยฮะ แล้วก็ทนถึกมากนะครับ เดี๋ยววันนี้ไปถ่ายน้ำมันเครื่องละ <laughs> เกียร์อะไรก็นุ่มหมดเลยนะครับคุณผู้ชม นี่ทางลัดของลุงพี ทางลัดเลยนะครับ พรุ่งนี้ก็วันหยุดพรุ่งนี้เอารถไปถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วครับตัดสินใจละ ปล่อยไว้ไม่ได้นะครับ 2,000 กว่า <laughs> ถ่ายมันเครื่องเปลี่ยนกองนะ ให้ช่างเขาคิดน่าจะเบ็ดเสร็จเท่าไหร่ไม่รู้ศูนย์นะครับ เดี๋ยวเข้าศูนย์สวิตหลังห้องอ่ะ โอ้โหรถเยอะคุณผู้ชม โอ้ยมุดไม่ได้ละมั้ง โอ้ยคล่อมเลนอีกแล้วครับ สวยแล้วคล่อมเลน เขาขี่คล่อมเลนมากเลยอ่ะขอหน่อยดิ เขาไม่ให้ไปนะ <laughs> โอ้โห ได้อยู่นะ ตอนนี้ไฟเขียวแล้วฝั่งเราแล้วครับ ไปกลับที่ทำงานลุงพีมี7กิโลนะ7 7 14นะครับไปกลับมา แฮนด์ยาวนี่เพิ่งรู้ว่าเป็นครั้งแรกเลยนะครับว่ามุดลำบากมาก <laughs> แต่ทุกอย่างดีหมดนะถ้าวิ่งทางไกลทางตรงนี่ไม่เหนื่อยเลยนะคุณผู้ชม อานาคันนี้ไปละ ขอหน่อยแล้วกัน ไฟเหลืองพอดีครับคุณผู้ชม ฝั่งนู้นปล่อยไฟเขียวมาแน่นอนเลย <laughs> เราก็จะยูเทิร์นนะครับ โอ้มอไซค์ เยอะมากคุณผู้ชม เข้าข้างก่อน <laughs> ขับรถ วันแรกนะครับลุงพีขับแต่เกียร์อัตโนมัตินะครับ มันก็เลยยังไม่ชินเท่าไหร่นะครับกับรถคลัตช์นะ คันหน้านี่อยากกับโอ้โห อาจจะวุ่นวายนิดนึงนะคุณผู้ชมเพราะว่ามันยังไม่ชำนาญนะ ขนาดแต่ว่า มีสิ่งที่ไม่ชอบอยู่เรื่องนึงครับเจ้าคันนี้ก็คือว่ามัน เวลา บีบแตรหาปุ่มแตรนี่มันอยู่ด้านในเลยนะครับมันจะลำบากนิดนึง มันจะไม่เหมือนพวก ตัวใหญ่ๆที่ว่าแต่มันเข้ามือถึงเลยนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงที่ทำงานแล้วคุณผู้ชม บ่ายนี้ต้องไปยืนยันอะไรนะ ATM ธนาคารไปหลายที่อะครับ มันก็ใกล้รอบแล้วไม่ได้ถ่ายเลย โอ้เขาติดลูกคลื่นแล้วคุณผู้ชม <laughs> มีเดือนหน้านะจะออกทริปนะคุณผู้ชมนะ ออกทริปนี่ซื้อมาเพื่อการนี้เลยนะ <laughs> วันนี้ลองเก็บชั่วโมงบินดูนะครับ ตอนนี้ก็ติดรถวอร์มอยู่นะคุณผู้ชม นี่เป็นไงครับ XSR เพิ่งขี่มานี่เลยวันแรกนะครับทำงานนะ ขี่ดีนะคุณผู้ชม โอ้ทุกอย่างดีหมดเลยนะครับตอนนี้ก็เตรียมตัวไว้ออกทริปเลยนะคุณผู้ชมนะ สวยไหม สีดำแดงนะคุณผู้ชม วนรอบคัน สวยไหมคุณผู้ชม โอเคพัดลมทำงานแล้ว <laughs> ตอนแรกทำไมว่าพัดลมไม่หมุนนะคุณผู้ชมตอนนี้หมุนแล้ว สุดยอดเลย โอเค ดับเครื่องนะครับ โอเคครับสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับช่องลุงพีสายแว้นด้วยนะครับลุงพีก็ทำคลิปใหม่ๆมานำเสนอสำหรับวันนี้สวัสดีครับ